ก็เวลา ไอ้น้ำมันไม่อยู่เนี่ยผมต้องไปส่งเองใช่ป่ะเพราะมันไม่มีรถจักรยานไปเงี้ย จะให้เขาเดินไปมันก็อันตราย เพราะเราต้องไปส่งเช้าเย็นเย็นเราก็ต้องไปรับ เพราะเขาไม่เคยเดินกลับแต่ไม่ว่างก็ต้องวันๆพวกเพื่อนบ้านไปรับ ประจำทุกวัน
เคเป็นเด็กเรียนดีไหมครับ
ดีครับ
ครับในนามชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทยนะครับจากที่เราได้ประกาศแล้วก็รวบรวมเงินกันนะครับคนละนิดคนละหน่อยเพื่อนำเงินมาซื้อจักรยานให้สำหรับผู้ที่ต้องการจะใช้งานจริงๆนะครับซึ่งการให้จักรยานสำหรับคนที่จะใช้งานจริงๆถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับจักรยานคันนี้นะครับถูกนำมามอบให้น้องสมชายเอื้อเฟื้อนะครับวันนี้อยู่กับน้องสมชายแล้วเป็นไงลูกดีใจไหมลูก
ดีใจครับ
ดีใจไหมแล้วขี่พอดีตัวไหม
ดีครับ
จากบ้านไปโรงเรียนไกลไหมลูก
ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ครับ
ประมาณ
2 กิโล
2 กิโลครับ
2 กิโลปกติแล้วหนูไปยังไงลูก
บางทีก็รถเครื่อง
รถเครื่องจักรยานเคยขี่ไปไหม
เคยครับ
ถนนเป็นไงลูกรถเยอะไหมอะไรเป็นยังไงบ้าง
เยอะมากครับ
อันตรายไหม
ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ครับ
มีเพื่อนๆขี่กันเยอะไหม แล้ว พอจักรยานมาอย่างนี้ดีใจไหมลูก
ใจครับ
สีถูกใจไหม
ถูกใจครับ
แน่ใจ
มั่นใจ
โกหกลุงเปล่า แล้วคิดว่าจะขี่ไปโรงเรียนทุกวันหรือเปล่า
ทุกวันครับ
แล้วถ้าเกิดหนูจะขี่ไปโรงเรียนควรจะระวังอะไรบ้างรู้ไหมลูก
รถครับ
ระวังรถ แล้ววันนี้คุณแม่ไปไงครับ ภูมิใจไหมกับน้องสมชาย
ก็ดีใจค่ะ
ดีใจ
ที่ว่าพี่เขามอบมาให้
ก็ถือว่าเป็นจักรยานที่ส่งมอบถึงคนที่ต้องการใช้งานจริงๆก็ถือว่ามันมีประโยชน์คุ้มมากๆ เคขอบคุณคนที่ให้จักรยานก่อนลูก
ขอบคุณครับที่มอบจักรยานให้ผมครับ
ผมจะขี่ไปโรงเรียนทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
นี่มันของเขามา
แล้วจะขี่ด้วยความระมัดระวังไหม
ระมัดระวังครับ
เอาเข้า
ดูแลจักรยานเป็นหรือเปล่าทำอะไรเป็นบ้าง
โรงเรียนเด็กยากจนน่ะที่ไม่มีจักรยาน
เป็นครับ
สูบลมเป็นไหมลูก
เป็น
เคยปะยางไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย เดี๋ยวไว้ต้องเรียนปะยางรู้ไหมพอโตขึ้นเรื่อยๆเผื่อรถยางแบนยางแตกจะได้ใช้เป็นปะเป็นถูกไหม
ครับ
ยังไงก็ตามหนูต้องขี่ด้วยความระมัดระวังนะลูก
ครับ
เพราะว่าจักรยานมันก็คันใหญ่กว่าหนูนิดหนึ่งแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็พอดีตัวแหละ ต้องเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ตามนามสกุลรู้ไหมสมชายเอื้อเฟื้อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ขอบคุณอีกรอบหนึ่งก่อน
ขอบคุณครับ ที่มอบจักรยานให้ผมครับ ผมจะขี่ไปโรงเรียนทุกวัน และระมัดระวังรถ
ครับ
ครับ